ให้เสียงพากย์โดย Kineki
รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาเลยสินะ
ฮะมีอะไรอยู่บนหน้าฉันเหรอ
แต่เราคนที่ทำงานหนักต้องใช้ความพยายามมากเลยนะ
โรบิน
พักผ่อนไว้บ้างก็ดีนะ
ไม่สิ มากกว่าแค่ผ่อนคลาย ยังต้องพยายามต่อไป แย่แล้ว โอ้น้องโพมันช่าง
นอนตรงหน้าอกฉันให้นานๆเลยนะ ฉันรักเธอนะรักมากๆเลยพักผ่อนให้เยอะนะ
รู้สึกชื่นใจจริงๆ
ผ่อนคลายไว้นะที่รัก
แกไม่รอดแน่